ฉากที่สามตามกิตมีจินตนิยายพี่น้องครับ กระผมจะขอนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับ สมาชิกของชุมชนบ้านบางดีอีกครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้พี่น้องครับเป็นครอบครัวของ ลุงคำ ลุงคำท่านมีลูกชายที่มีชื่อว่านายเวท นายเวทผู้นี้พี่น้องครับมีนิสัยกำเรเกเร ชอบคบค้ามาสมาคมกับคนพาล มัวเมาแต่สิ่งมอมมอมเมาทั้งหลาย เช้าวันนี้พี่น้องครับ ลุงคำได้เรียกให้นายเวทเข้ามาพบ พร้อมโดยสายทั้งสองคนนั่นก็คือนายสมรและก็นายขวัญเมืองเข้ามาพบ จะปรึกษาพูดคุยกันอย่างไรพี่น้องครับติดตามนิยายของเราต่อมานะครับผม แล้วนำข้างตก ยกตาคำพี่น้องหน้าปูนน้ำเอ็ดนี่แหละ เออละบูดน้ำเอ็ดนะน้องลูกนะ แล้วนำกลางตอกยกตาคำบุญน้ำเอ็ดเวเนเวท พอสุดจำลูกหน้านี่หล่อแสนคำสวน มึงกินเหล้ากแล้วนารีตีสำนวน ชาวบ้านล้วนจริงจังลูกนะ ใครไม่ยอมให้ก้าวสังคม การพนันทุกประการเวลานี้มึงก็ชอบ มึงประกอบแต่กรรมเลว ลูกนาเลวติดลม มีเพื่อนเพื่อนชั่วชาที่เข้ามาชื่นชมพากันจมม่วงอบาย ลูกหน้าที่มันร้ายฆ่าคน คำโบราณขอบปานปลาลูกหน้าไปหาพิษนะลูกนะ คำโบราณขอบปานปลาไปหาพิษขอบบัณฑิตมิตรจบา เอิงเอยไปหาบน จะชั่วดีสูงหรือตามประทำตนเกิดเป็นคน ไม่เตือนใจแล้วใครจะเตือนนอบอกตามตรงพอถูกใจ เอ้ยลูกบ่าวในเรื่องเจ้า เสียแล้วลูกบ่าว ฮ่าเดโลกเออเวท ตั้งแต่แม่มึงตายเป็นเวลาหลายปีแล้วกูถูกใจเรื่องมึงเป็นประจำ มีลูกใจก็มาหนึ่งคนแต่ว่าเป็นคนป้านของสังคมนี่แสดงว่ามันใจไม่ได้ มีข้าวคราวตอกต้อยที่ได้มีข้าวคราวควันแตงแต่ไหนต้องได้ข้าวว่ามึงนั่นเหรอเป็นหัวไม้หัวโจก หรือสักทีละลูก เพื่อจะไม่ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพอแต่ยังคนเดียวแล้วนี่ ฮะ พันซื้ออะลูก ก็ผมทำไม่ได้ครับพ่อครับ หรือแต่ทำไม่ได้ก็ผมไม่ถนัด ฮ่าเดโลกเอเวเตอร์ บัดเดี๋ยวนี้นี่เจ้ามีอายุก็หลายปีก็แล้วกูก็มีอายุจะเล่แก่จะราเป็นเวลาหลายปีแต่กูเกิดมากูไม่เคยพบเคยเห็นปกติ ว่าคนบ้านนี้เมืองนี้อีเปรตบ้านมึงได้นี่ ก็ทำไมล่ะครับพ่อครับไม่มีลูก ชาวบ้านบางที่เราตั้งตมาหากินกันยังมีความสุขทุกๆหมู่บ้านโลกโลกก็ก็ตมากินยังแต่บ้านกูบ้านเดียวนี่ แต่โลกเบา ไม่ขาวัน อี บ เรามาคว้างเผือนเทียงกันนะดิ ไอ้รวยกว่าพะมมไปละปรือลาวไอ้มอ ตั้งแต่ว่าเจ้าไอ้ปักทำได้มาถึงหนังจะเอาจะเอา เราคนอาศัยไม่ทำแบบ ไม่เล่ดีมั่งหรอก นี่เรามาอยู่บ้านมาอยู่บนเรือนแต่กิดหุ้งข้าวไม่ดีวะเปล่า ไอ้กิดถอดมูจักฐานแล้วไม่ร้อยแรงเปล่า แกกบ้านหลวงไรกินหมูอ่ะ ของรอยนะ แต่บางเกิดบางทีนะควันเมืองนะว่าหมูนี่ก็กินเสียดายเหมือนนะแขก ถ้าว่าไม่ใส่ของเราอะกินไม่ได้ อ๋อนี่หมูแต่ว่าไม่ใส่ของโตนี่กินไม่ได้กินไม่ได้แล้วใส่ของโตใส่ไรอ๋อใส่ของเราอาทิเช่นว่าเรา เอ่อต้มส้มม่วงวันนี้ ต้มส้มม่วงอันเลย ต้มส้มม่วงใส่ของโตต้มส้มม่วงไทยเปรี้ยวให้ร้อยแล้วใส่ส้มแขกกินได้ อ๋อ นี่ต้มส้มม่วงถ้าใส่ส้มแขกเลยกินได้กินได้แสดงว่าเปรี้ยวเขาเลย ฮะ ทีนี้มึงอย่าลืมมานะว่าเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยมึงสู้ต้องผึ่งของแขก น้อยกูเกิดมาเป็นชาวพุทธแล้วผึ่งของแขกเลยแล้วเอา มึงอย่าลืมองค์พระศาสดาของมุสูองค์พระพุทธเจ้านี่ใช่ของแขก อ่ะอีปะ นี่มันดูโตเกินไปแล้วไอ้หมอ ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสดูต้นต้นดีแล้วอ่ะแล้วนั่นใจของแขกไปแล้วเอา แม้นะแต่องค์พระศาสดาของมุสูว่าพระพุทธเจ้าว่าสัพเพติโยโตติโยบโตจีดอก อย่าเล่นมากมาย พอตีดิเอาอย่าว่าแต่เรื่องเอิญขนาดกินข้าวนี่ยังต้องใจของเราดอก กินข้าวนี่ยังใจของโจเลยฮะ ไอ้ไรของโจ ถ้าว่าอย่างที่เช่นมดสู้แกงแกงไส้เถก็ต้องใส่มะพร้าวมามะพร้าวของเรานะ น้อยละมะพร้าวของโจด้วยเราเอา มะพร้าวก็ว่ามามาไม่ถึงแม่เราเนี่ยกวันมัน อ๋อนี่หมานี่ไม่ถึงแม่ของโจหันละหมาก็แม่ของเราอ่ะ ถ้าเป็นของมอสู้จริงเราจะไม่เรียกแม่พร้าวกันหรอ นักเรงพอดี อ๋อก็ได้ว่าแกงไส้พร้าวแล้วเป็นของเรากินไม่ได้เรากินแกงส้มเนี่ยแกงส้มมันต้องใส่ของเรา ใส่ได้ของเราเราก็ต้องใส่หมากขาม อ๋อกินแกงพร้าวใส่มาพร้าวกินแกงส้มใส่มาข้ามมา เราทำน้ำจุบเนี่ย ทำน้ำจุบก็ต้องใส่ของเรา ไอ้ไรเราของเราต้องใส่มะนาว อ๋อ แกงส้มก็ต้องใส่มะขามฮะ ทำน้ำจุบก็ใส่มะนาวฮะ อ๋อนี่ถ้าแดงว่าโม่มาหมานี่ก็โม่โตเพโม่ไอ้โม่มาหมานี่ของเราเพเนี่ยเหมือนมาเร่งมาไรกันนี่นะพอมึง กูเล่งมาเร่งมาได้ที่นะ <laughs> เรอจริงไอ้มองว่าบ้า ฮ่าเดวิด วันนี้ที่พ่อเรียกเจ้า ให้ข้ามาพบวันนี้มีเรื่องปรึกษาพูดคุยสักทีลูก ก็พ่อมีเรื่องปรึกษาพูดอย่างไรครับพ่อครับ เอ๊ะวันนี้บ้านเรานี่ อดอยากเลยแล้วลูก ข้าวปลาธัญญาหารในบ้านนี่ไม่ใครมีก็แล้วไป วันนี้คุยชวนหมดสู้ออกทำมาหากินกันสักที ฮะไอ้เวท ไอ้หม้อไอ้เมือง ไปต่อเดี๋ยวตามกูไป ฮะ กูจะพาไปอ่าต่อได้กูจะพาไปเที่ยว ห้าปูห้าปลาตามในคลอง ปะโถเอ้ยพ่อครับผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับพ่อครับเพราะผมวันนี้มีนัดมีนัดไปไหน ฮะ ว่ามีนัดไปไหนนี่ลูก เพราะผมนัดไปงานวัดนะครับ งานวัดครัวช่วยนะครับพ่อ อ่ะเวทเด้อลูกเอ้ย จานเวทหน้าก็แล้วแหละ ฮะ ทำเรื่องไม่ได้เลยเว้ยเด้อพอเล่นตะกี้คำแล้วว่าย่าเดี๋ยวแกมาเรียกเกเรนักเรียนช่วยทำมาหากินพ่อแม่มั่ง อย่าไปห้ามมันตะโด ห้ามไรมันเล่า ทีนี้ถ้าคำโรเสกันนะการทำมาหากินตัวนี้อย่าต้องปรำซะแล้วดอก นายไม่ต้องปรำเรื่อยมอตัวนี้เรื่องไม่ต้องปรำเออ นี่เอาไปทำเธอปังน้ำบางดีปังน้ำถามัก ออกไปเล่เลยถุนติ๋มดอกฮะกลางค่ำกลางคืนเอาพายเรือหลักสมัยดีว่าดีว่าทำการเองนะ <laughs> ไอ้เรื่องทำการเองไม่เองไม่รู้ไอ้โมแต่ว่ากูแต่ว่าเจ้าหลักก้องเปือนกูไม่อ่านหรอก หรือแต่มึงไม่อ่านเลยมันเอา เมนเจ้าบ้านเจ้าลาวเจ้าจะทำ ไอ้นี่เจ้าทำใจโจไว้มั่งก้องเจ้าก็ว่าปลาเจ้าทำเจ้าไม้ไว้อ่ะ ก็ไปทำจังปลาจังกุ้งจังก้อยก็เดี๋ยวใจโจเดี๋ยวก็ยังตาปีลำตาปีลำอ่ะ เออตาคำหรือลมในเมืองเออพอมีเท้านี่ว่าตาปีลำนี่ร้อย อ๋อตาปีลำมันนะลูกครับ ตาปีลำนี่ถ้าว่าเปรียบแล้วก็คือพี่ชนิดหนึ่ง แต่คำเล้งเรื่องผีกูไม่บาดใจเท่าใดทิ้ง เรือมาเราศาสนาอิสลามกับผีมันก็ทุกเท่าใด อ๋อตาไปลำนี่พี่แต่กับพี่ลูกพี่แต่เขาใจไปอยู่ตามสั่งตามเบ็ดเราเขาเรียกว่า อ่ะไปเจียวข้าวเบ็ดเราไปเจียวข้าวสั่งปลาอยู่ ถ้าว่าผู้นึงผู้ใดไปเที่ยวหลักกัด หลักสั่งปลาว่าหลักเป็นราวนี่ ตาไปลำนี้จะมีโทษหรอกมีโทษครับมีโทษ มีโทษตำเรือครับมีโทษให้เจ็บปุ่งมั่งปวดหัวมั่ง อ่า ปวดท้องมั่งอ๋อตาไปลำนี่พี่พี่เลยลูก เมือง เมืองเออ เรือมึงมาหนังประหลังเดี๋ยวกูหนังประหน้าก็ได้อย่าไม่ต้องแล้ว หนังลังอะไรดีแล้วมึง ฉันรู้ว่าไม่ไปหรอก ก็ไม่ไปครับครับวันนี้ผมไม่ว่างถ้าไม่ว่างกูไปเองก็ได้แต่เดี๋ยวใจกูไม่ปากออกปากสู้ดอก แม่เอ้ยแม่แม่อย่างลูกชายก็คนพอได้ช่วยพอได้ทำมาหากิน มันเจอแกมาเร่เกเรกว่าป้ากูไม่อยู่ก็ได้กูช่วยชาวบ้านออกปากชาวบ้านก็ได้ดิโอ้เสียงดาวไปเทือนดอกแล้ว พี่เมืองมิตรสมองครับ อันเรือครับ เราไปเราไปหานัดสาวดีกว่านะพี่นะเที่ยวงานวัดกันดีกว่าวันนี้ครับเที่ยวงานวัด จากนั้นเชิญทางนี้ครับพี่ครับเออเชิญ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  มามามาเมืองมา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  งอแล้วไอ้นุ่มเวเจตนาไปหาสาว เสียแล้วยาย รีบๆหน่อยครับพี่เมืองมิตรสมรครับตามผมมาทางนี้สิ แล้วไอ้นุ่มเวเจตนาไปหาสาววังพบเจ้าผิวพอง นี่หรือแม่น้องชม หากพี่ได้เคียงข้างนางเหล่าลมและนี่ จะกอดชมงามคำนี่น้องนายน้ำใจ ในวันนี้ที่ได้วัดก็มาจัดจะล่องไปชวนน้องชมเจ้า เอ้ยยายยายเออนี่แหละสาวนาใส นำหม้อเมืองยอตากลีกลาไกลต่อจากไปยอกตาชวน งอที่แกไปบ้านนวลจมนาง ต่อจากไปเกล่าวตาชวน ที่ไปบ้านนว นชมนา